สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีข่าวดีมาบอก มีโตดีโตเด็ดมาให้อีกแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าทีเด็ดห้ามพลาด ล่างอย่างเดียวว่าสั่นเลขจับคู่ล่างอย่างเดียว4คู่4หางนี่นะคะงวดเมื่อกี้แตก23ตรงๆเลย บาทที่นี่งวดนี้มาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะเดี๋ยวจังใดก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนที่เขามา เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะ ฝากทุกท่านช่วยกันกดถูกใจค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วสำหรับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งอย่าลืมกดไว้นำเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละมื้อค่ะ เว้าถึงมื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดีเนาะมาพ้อกับเซียนส่องช่วงเวลาบ่ายๆของวันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 ว่าซั่น มืออื่นมือฮื้อก็สิฮอดอีกแล้วรัฐบาลไทยคุณพ่อคุณแม่ เป็นจังใดกันแน่ที่แรกว่างวดนี้ว่าสิบ่ตื่นเต้นแล้ว ว่าสิบ่สนใจแล้วนะเซียนส่องว่า บาดที่นี่ใกล้มือใกล้เว้นเขามาเป็นส่งมันขึ้นมาอีกแล้วดิเป็นใจตุกตุกตกตกเป็นแบบเอ้ยอดบ่ได้อีกซะบ่งวดนี้ซั่นดิที่แรกว่าสิโอ้ยบ่มันนำปานใดดอกเรื่องเลขเรื่องเบอร์หั่นน่ะว่าซั่นคิดในใจตั้งแต่ต่องวดบาดที่นี้มันบ่แม่นดิบาดนี้ใกล้มือใกล้เว้นเขามาเป็นจังใดคือเป็นห่าวๆใส่บุเพราะว่ามีโตมักในใจงวดนี้รู้สึกมักแฮงเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวจังใดนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ รู้สึกคือกันเนาะหรือว่ามีโตดีโตเด็ดโตใดที่ คิดไว้ในใจนะคะคิดมันคิดมักนะคะฝากคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เซียนส่องสิไปจอบอ่านว่าสิแม่นโตเดียวกันบ่สิเป็นโตที่เซียนส่องมักบ่ซั่นนี่มีผู้คิดคือกันบ่ซั่นดอก ถ้าเราใจตรงกันเราจะได้เดินต่อว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่ <laughs> บ่ใจตรงกันจังใดเนาะบ่ใจตรงกันสิมาอยู่บ่เบิ่งคลิปโตบ่แม่ก็มักเลขพ่อก็มักเลขคือกันดิว่าซั่นเด้ FC ว่าเนาะก็อยู่นำกันไปเรื่อยๆนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่มีถืกแน่บ่ถืกแน่เป็นเรื่องธรรมดานะคะถ้าถืกก็ดีใจถ้าบ่ถืกก็อย่าเสียใจนะคะเดินทางเส้นนี้นะคะชอบในตัวเลขแนวทางแล้วเฮาก็ต้องเดินหน้าแต่ว่าเดินต่อไปสู้ต่อไปนะคะอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเนาะไม่หลงระเริงมากจนเกินไปนะคะแค่นั้นก็มีความสุขได้แล้วล่ะเนาะเอาเว้าถึงแนวทางนี้นะคะก็เป็นแนวทางที่ FC โทรออกมาให้แนวทางกับเซียนส่องนี่ละนะคะ เพิ่นบอกว่าตัวเลขของเพิ่นนะคะ มี 4 คู่ 4 หางนะคะ แล้วก็งวดเมื่อกี้นะคะ เพิ่นถืก 23 ว่าซั่น ตรงๆเลยนะคะ บางงวดก็ถืกตรง บางงวดก็ถืกบ่ตรงนะคะ แต่บังเอิญงวดเมื่อกี้มันตรงเป๊ะๆเลยนะคะ เพิ่นเฮ็ดสูตรออกมาแล้วนะคะ มี 21 23 41 43 ว่าซั่น เลขล่างออก 23 เพิ่นก็เลยถืก 23 บาดที่นี้เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เลยเอาตัวเลขแนวทางนะคะ ให้เซียนส่องนะคะ มาเว้าสู่ FC ฟัง หางวดนี้นะคะ ดวงสมพงษ์กันเนาะ เข้าอีกเดินอีกนะคะ FC จะได้โชคได้หมานไปนำกันว่าซั่น คุณแม่เพิ่นว่านะคะ เซียนส่องกะโอเคนะคะ ไผอยากให้แนวทางเนาะ กะโทรติดต่อมาหาเซียนส่องนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์ก็คืออยากให้มีจุดประสงค์ดีๆนะคะ ถ้ามีจุดประสงค์ดีปุ๊บนี่ เปิดโตงวดแรกนี่แม่นเข้าปึ๊บปั๊บโลด คุณพ่อคุณแม่ จั่งใดเฮาก็มาลุ้นกันเนาะ นี่ละ จดไว้จั่งซี้ละ แม่เพิ่นโทรมาให้นะคะ เซียนส่องก็เลยบอกว่า ของวดเก่ามานำแน่นะคะ ขอมาให้ FC เบิ่งแน่นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะได้จับทางถืกว่าเป็นจั่งใด งวดเมื่อกี้เข้าตรงบ่นะคะ มีทั้งงวดใหม่งวดเก่าอยู่ในนี่ละ แม่เพิ่นเฮ็ดงวดเมื่อกี้ก็คือได้ 2123 นะคะ แล้วก็ 4143 ปรากฏว่าเข้า 23 ตรงๆนะคะ บาดที่นี้งวดนี้งวดใหม่ เขียนไว้แล้วล่ะ แต่บ่รู้คุณพ่อคุณแม่จะเห็นบ่ที่เซียนส่องโชว์ให้เบิ่ง เดี๋ยวหนูขออนุญาตเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะ งวดใหม่นี่นะคะ สี่คู่สี่หางคือเก่า 6168 ว่าซั่น 9198 ว่าซั่น คุณพ่อคุณแม่ งามอยู่เด้เซียนส่องว่า มันก็คือซั่นเด้ แต่ว่าหนูน่ะ มีตัวที่หนูมักอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นบนหรือเป็นล่าง แต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าส่วนใหญ่ตัวเลขแนวทางเพิ่นเนี่ยมันสิเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ แล้วงวดเมื่อกี้มันก็เข้าล่างเด้อนะคะ ฝาก FC ลองพิจารณาแน่นะคะ หรือถ้าจั่งใดกะให้เพิ่นจอบเบิ่งก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่มักนะคะ ถ้าเข้าถ้านี่อีกนะคะ งวดหน้าแม่ก็สิให้คือเก่านี่ละ เอาไปแบ่งปันนะคะ ให้เพิ่นได้โชคได้หมานนำว่าซั่น คุณแม่เพิ่นว่า เซียนส่องฟังคำเว้าคุณแม่เพิ่นแล้วกะโอเคนะคะ รู้สึกว่าเป็นจุดประสงค์ดีๆเนาะ เพื่ออยากแบ่งปันให้เพื่อนๆในช่องนะคะ ที่ติดตามเซียนส่อง ติดตามบุญนำโชคเนี่ย โชคหมานไปนำกันนะคะ ก็ดีคือกันเนาะ ก็เลยเห็นว่าตัวเลขก็บ่ได้หลายหางพร้อม หนูก็เลยอยากนำเสนอให้ FC ได้เอาไปพิจารณากันนะคะ เดี๋ยวขอเขียนตัวเลขสักครู่นะคะ คลิปนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางนี้เซียนส่องจะตั้งชื่อว่า 4 หางล่างอย่างเดียวนะคะ แต่คือว่าล่ะเพิ่นสิบอกว่าล่างอย่างเดียวหรืองวดเมื่อกี้ที่ถือล่างกะถ้าคุณพ่อคุณแม่มักตัวเลขนะคะในชุดนี้ในคลิปนี้อย่าลืมกันไว้นำแน่เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะถ้าเกิดชื่นชอบกันบนไว้นำแน่ก็ดีนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียใจภายหลังค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้มันออกมานี่สี่คู่นี่สิบนสิล่างไก่เฮาได้เฮโลดเนาะ ประจำงวดวันที่1 ก.พ. 68นะคะ ให้มานะคะตัวแรก61ค่ะ68 91แล้วก็98ค่ะ สวยงามพอสมควรนะคะ61 68และก็91 98เนาะมักบ่มักลองพิจารณาเบิ่งนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมค่ะ แนวทางดีๆก็แบ่งปันกันนะคะมีอีหยังดีๆอยู่ในมือเซียนส่องกะพร้อมที่จะเอามานำเสนอเอามาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่นะคะแคปหน้าจอเด้อจ้า เอาไว้รุ่นไว้เบิ้งนะคะหรือถ้าชื่นชอบกะติดไว้จักเล็กจักน้อยเพื่อบ่เสียใจก็ได้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ตัวเลขก็สวยงามนะคะตามท้องเรื่องอยู่นะคะส่งคือส่งเป็นตะมาแต่ว่ากะตอนนี้กะบอกได้แค่ว่าส่งคือนะคะบ่ทันได้สามารถบอกได้ว่าสิถึกหรือสิเข้าหรือสิหนีแท้บ่เพราะว่าเลขยังไม่ออกค่ะมื้อนี้เพิ่งวันที่30นะคะมื้อฮื้อพุ่นหลัง4 โมงแลงพุ่นจังสิรู้ว่าเลขสิถึกแท้บ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อ้าวบาทที่นี่ตัวเลขแนวทางไขเบิ้งเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้มาซาแน่นะคะเปิดคลิปแรกกับเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะจังใดกะฝากคุณพ่อคุณแม่ค่อยติดตามคลิปถัดไปนำแน่เนาะเซียนส่องมีหลายที่เด็ดนะคะอยากเอามานำเสนอเลยนะคะคือจังที่เคยบอกนะคะแห้งไก่เลขออกคุณพ่อคุณแม่มีแต่ที่เด็ดติดต่อมาลับวงในลับนั่นลับนี่นะคะที่ดีที่เด็ดบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวฟันเม็ดเดียวอย่างนี้หลายคักนะคะแล้วก็ที่เด็ดอีกที่เด็ดหนึ่งนะคะเป็นเลขล่างคือกันที่คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นให้แค่2หางที่บัตรแนวทางนี่อยากได้บ่ค่ะ งวดนี้ก็ให้เส้นซองมาแล้วนะคะให้มาทุกงวดจะมีแค่2หางเท่านั้นนะคะให้เลขวิ่งเม็ดเดียวมาแล้วก็จับคู่มาแค่2หางแล้วก็ งวดเมื่อกี้นะคะเลขวิ่งเอามาเลขวิ่งบ่เข้าแล้วเลขจับคู่สิเข้าได้จั่งใดแม่นเลขวิ่งกับเข้าเม็ดเดียวนะคะแล้วก็เลขจับคู่กับเข้าไปที่2 3คือกันนะคะถ้าอยากได้พิมพ์อยากได้ไว้ได้เลยนะคะแล้วตัวเลขในงวดนี้ ส่งคืออีหลีนะคะเป็นตะคือคิดว่าถึกใจ FC หลายท่านหลายคนอยู่นะคะเดี๋ยวจังใดถ้ามีผู้สนใจเซียนส่องจะเอามานำเสนอให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ก่อนจะปิดคลิปนะคะก็ขอฝากไว้หน่อยนะคะสำหรับ FC นะคะที่สนใจความสวยความงามนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหา ครีมดีๆเนาะตัวช่วยดีๆนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าหมองคล้ำนะคะหน้าเป็นฝ้าเป็นกระนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื้นนะคะหน้าเป็นขุยๆพองๆนะคะแห้งช่วงอากาศหนาวแบบนี้แห้งต้องการบำรุงเป็นพิเศษนะคะเซียนส่องแนะนำครีมหน้าสวยหน้าใสนี่เลยค่ะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวนะคะเน้นฟื้นฟูเน้นบำรุงนะคะใช้ติดต่อกันอย่างน้อย 2-4 กระปุกนะคะผลลัพธ์ชัดเจนเห็นได้แน่นอนนะคะหน้าขาวขึ้นกระฝ้าจางลงนะคะผู้ใดสนใจเซียนส่องทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ตามนี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ 0940292674 ค้นหาปุ๊บชื่อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชค3นะคะให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะสั่งมาวันนี้นะคะต้องแจ้งผ่านตรงนี้เลยนะคะใครที่อยากโทรมาสั่งหรือว่าอยากจะเอาไปใส่เซียนส่องไม่มีปลายทางนะคะต้องขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยแต่การันตีรับประกันหนูดูแลเองหมดทุกอย่างนะคะสั่งปุ๊บนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชำระปั๊บ 2-3 วันได้รับของถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะไผบ่ได้รับหนูส่งให้ใหม่ทันทีนะคะไม่มีรีรอไม่มีรอช้านะคะบ่มีให้ท่าโดนคุณพ่อคุณแม่คะไผสนใจกะติดต่อมาได้เลยพร้อมส่งให้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าฝากติดตามไว้ด้วยว่าจะเป็นแนวทางดีๆของใครนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ